ไปไกลๆเลย อืมร้องไม่เป็น ว่ะ
เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็
เออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
เลยนะครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
หืม ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเป็นเพลงของบิ๊กไอได้เลยครับผม
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
พอฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงอยากทำอย่างนี้ไม่เหมือนกับใครเข้าใจไหมครับพี่เบิร์ดครับครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ยครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้า
ครับ
ว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
รักคนมีเจ้าของ
ฉันไม่
หยุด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 เข้าลงก่อนเข้าลงก่อนเข้าลงก่อน
ก็อย่ามาเชื่อมันนะ ฟังเพลงเสียงเหลือเกิน
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
ไปเองดีกว่า
หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ใช้ผิวฉ่ำทั้งคืนแต่ผิวไม่พังต้องใหม่คอน
แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนวิเพลงปล่อยฉันจงเก็บรักษาไว้ให้ดี
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนหมาปล่อยมันนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไปออกไป
ออกไปดิ
ไป
เออไปก็ได้ดิ
ไป ออกไป
เออ ฉัน สวยขยี้ใจ ยี่ สวยขยี้ใจเวอร์ชั่น สวยขยี้ใจ สี่ ใครฟังสวยขยี้ใจมา ไปไกลๆเลย พี่บอกว่าให้ไปไกลๆอ่ะ ไกลแค่เนี้ยตั้งใจหน่อย
ครับ
ต้องไปติดตามชมละครเรื่อง
วันลุมพินี สิบสอง เป็นรายการต่อไปครับ
อันนี้นะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะสัพพัทธเวสัพปุริสาจะชันติ
มาไม่เคย
คนดีย่อมเสียสละได้ทุกสิ่งอย่าง
คนทั้งบ้านในการพูดมีคดีจะมาเสียกันตัวไปนะจ๊ะ
ท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูความสวยงามของเกาะกระดานที่จังหวัดตรังนะครับหลังจากเว็บไซต์
สวย
World Beach Guide จัดให้เป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลกประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อืม อืม
ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติน้ำทะเลที่เขียวมรกตหาดทรายขาวสะอาดทอดยาวตลอดแนวเปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยว
อื ม มี
ตามไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
โอโนโม
สวัสดีค่ะ
ไอ้แพ้ข่าวหรือเจ้าลำเอียงไอ้แพ้ อืม เหนื่อย
คนมีความว่องไวทางสมองสูง สามารถรับทราบและจดจำได้รวดเร็ว
อืม
ถ้าพยายามเล่าเรียนวิชาความรู้ พยายามสังเกตพิจารณาสิ่งต่างๆ พยายามฝึกหัดตนให้มีเหตุผล มีระเบียบ มีความดี ก็จะติดเป็นนิสัย และสามารถนำออกมาใช้ได้โดยถูกต้อง ช่วยให้เกิดความสุข ความสำเร็จ และความรุ่งเรืองแก่ตนได้อย่างแน่นอนในวันข้างหน้า พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว